ตามความเชื่อแล้ว คนไทยโบราณมักจะเชื่อว่า ถ้ามีสัตว์ชนิดต่างๆเข้าบ้าน ล้วนแต่มีความหมายทั้งสิ้น แต่ว่าสัตว์อะไรบ้างที่เข้าบ้าน แล้วมีความหมายอย่างไร สัตว์แบบไหนที่เข้าบ้านแล้วมีโชค สัตว์แบบไหนที่เข้าบ้านแล้วมีเคราะห์ สิ่งเหล่านี้ฟังไว้ก็ไม่เสียหาย ตามความเชื่อของคนไทยโบราณที่บอกต่อกันมา และ ทุกวันนี้ก็ยังมีบางพื้นที่ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาจนถึงวันนี้ ตามความเชื่อแล้วสัตว์ต่างๆที่เข้ามาในบ้าน ล้วนมีความหมายเฉพาะตัวของมันเสมอ ซึ่งเป็นได้ทั้งด้านบวกและด้านลบ เป็นสัญญาณแห่งการงานที่ดี และเป็นสัญญาณที่มาบอกเคราะห์ร้ายและการค้าขาย ว่าจะเจริญรุ่งเรืองหรือไม่ ความหมายด้านลบก็มีด้วยเช่นกัน เพื่อเตือนให้คนในบ้านระวังตัว เช่นถ้าเจอสุนัขอาจจะ เจอกับพวกคนพาล หรือที่พาความทุกข์มาให้ก็เป็นได้ สำหรับลางบอกเหตุของสัตว์สามสิบชนิดต่อไปนี้มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง กบ กบนั้นถือเป็นสัตว์ยอดฮิตแทบทุกบ้านต้องเคยเจอ และก็เลี้ยงไว้แทบทุกบ้านต้องมี เหตุผลที่กบเข้าบ้านเป็นประจำก็เพราะพื้นที่บ้านของคุณอยู่ติดคลองหรือแหล่งน้ำธรรมชาติ ซึ่งเอื้อต่อการแพร่พันธุ์ของกบ เชื่อไหมว่ากบหนึ่งตัวนั้นมีอายุได้มากที่สุด สิบถึงสิบสอง ปีแค่นั้น ดังนั้นคนโบราณจึงมีความเชื่อว่าหากกบเข้าบ้าน อาจได้รับข่าวดี เรื่องการงานจากผู้บังคับบัญชาก็เป็นได้ สอง คางคก แม้ว่าคางคกจะเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับกบ แต่ผิวหนังของคางคกมีอันตรายห้ามจับด้วยมือเปล่า เพราะอาจโดนพ่นสารพิษใส่ตัวได้ โดยตามหลักความเชื่อหากคางคกเข้าบ้าน หรือคางคกกระโดดขึ้นบันไดบ้านของเราจะช่วยให้ค้าขายรุ่งเรือง ทำมาขาขึ้น มีเงินทองบริบูรณ์ หากคุณทำธุรกิจส่วนตัว และ มีคางคกเข้าบ้าน ถือเป็นลางบอกเหตุที่ดีเลยทีเดียว ไม่จำเป็น ต้องดีหรือไล่คางคกออกจากบ้านแต่ควรปล่อยให้คางคกออกจากบ้านไปเอง สาม ค้างคาว หากพบเห็นค้างคาวบินเข้าบ้าน หมายถึงละแวกบ้านของเรานั้นมีสภาพแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์น่าอยู่แต่หากเจอค้างคาวบินมาเกาะนิ่งๆในบ้าน ตามความเชื่อของคนโบราณแล้วถือว่าเจ้าของบ้านจะได้โชคได้ลาภในเร็ววัน ไม่ทันตั้งตัวเลยแต่หากเจอค้างคาวเข้าบ้านมากินอาหารในบ้านอาจเกิดเรื่องไม่ดีหรือเหตุการณ์ บางสิ่งบางอย่างกับผู้อาศัยก็เป็นได้ สี่ งูเขียว งูเขียวโดยเฉพาะงูเขียวพระอินทร์ เป็นงูพิษที่พบได้บ่อยมากตามบ้านเรือนทั่วไป จนถึงขั้นเรียกกันว่างูสามัญประจำบ้าน ในด้านความเชื่อของงูเขียวนั้น เป็นความเชื่อเชิงบวกเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จจะมีเรื่องราวดีๆงานมงคลหรือ ความคาดหวังเป็นไปตามที่เราคิดไว้แต่ระหว่างทางนั้นอาจจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคให้ก้าวผ่านไปได้ ห้า แม้ว่าตะขาบจะเป็นสัตว์มีพิษแต่ตะขาบเข้ามาในบ้านทำนายได้เลยว่าในทางที่ดีแน่นอนหากเป็นลูกจ้าง หรือข้าราชการอยู่ หากตะขาบเข้าบ้านความเชื่อถือว่ามีโอกาสจะได้เลื่อนตำแหน่งอย่างไรก็ตามแม้ตะขาบเข้าบ้านจะมีความหมายที่ดีแต่ตะขาบก็เป็นสัตว์อันตรายไม่ควรให้มีผู้อยู่ในบ้าน เพื่อป้องกันอันตรายต่อสมาชิกในบ้านจึงควรตรวจสอบบริเวณบ้านอยู่เสมอ หก เต่าหรือตะภาพน้ำ หากเจอเต่าเข้าบ้านหรือเจอตะภาพน้ำเข้าบ้านเจ้าของบ้านควรรีบไปทำบุญหรือบูชา พระเครื่องต่างๆจะช่วยให้หมดเคราะห์หมดโศกและเนื่องจากเต่าเป็นสัตว์ที่ต้องขึ้นมาอาบแดดบ้าง เราจึงมีโอกาสเห็นเต่าเดินเข้าบ้านบ่อยๆ นอกจากนี้จะปล่อยเต่ากลับสู่ธรรมชาติ อย่าเพิ่งเอาเต่าไปโยนลงน้ำเพราะอาจทำให้เต่าตายได้ เจ็ด ตัวเงินตัวทองหากพบตัวเงินตัวทอง บริเวณใต้ถุนบ้านตามหลักความเชื่อ ที่เล่าขานกันมาตัวเงินตัวทอง เขาบอกว่าห้ามไล่ออกจากบ้าน โดยปล่อยให้ตัวเงินตัวทองออกไปเอง จะช่วยเรียกทรัพย์ เรียกเงิน เรียกทองเข้าบ้าน และยังช่วยให้หมดทุกข์หมดโศก อย่างไรก็ตาม หากเจอตัวใหญ่ๆเข้าบ้าน แล้วไม่ยอมออกจากบ้านเอง ก็ควรเรียกกู้ภัยเขามาช่วย แปด แมว ตามหลักความเชื่อแล้ว แมวนั้นก็จะมีเลี้ยงกันแทบทุกบ้าน ความหมายมีหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นแมววิ่งไล่กันเข้าบ้าน แปลว่าคนในบ้านอาจได้รับข่าวดี แมวตัวผู้มาติดแมวตัวเมียในบ้าน จะช่วยให้คนในบ้านนั้นประสบความสำเร็จและมีความสุขสมหวัง หรือหากแมวมาอาศัยอยู่ในบ้านหมายถึงคนในบ้านนั้นจะมีโชคลาภ หากบังเอิญเจอแมวเดินเข้าบ้าน อยากจะรับเลี้ยงไว้ก็ไม่เสียหาย แถมยังเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองอีกด้วย เก้า ถึงแม้ว่าสุนัขจะเป็นสัตว์ที่หลายบ้านเลี้ยงไว้อยู่แล้ว หรือพบได้ตามละแวกบ้านอยู่บ่อยๆทั่วไป แต่หากสุนัขเข้าบ้านก็มีความหมายหลายๆแบบ ตามหลักความเชื่อแล้ว โดยหากเจอสุนัขจรจัดหลงเข้ามาในบ้าน หมายความว่ามีคนนำเรื่องทุกข์ร้อนมาให้ หรือควรระมัดระวังคนพาล แต่หากเป็นสุนัขที่มีเจ้าของ แล้วหนีเข้ามาอยู่ในบ้านเรา แปลว่าลูกน้อง หรือบริวารจะเป็นผู้นำเรื่องราวเดือดร้อนมาให้ สิบ นก โบราณว่าหากนกบินเข้าบ้าน หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะนกกระจอก หากมาทำรังในบ้าน แปลว่าครอบครัวจะรักใคร่ปรองดอง แต่ถ้าหากนกบินเข้าบ้าน หรือนกกระจอกบินไล่กันเข้ามาในบ้าน ควรระมัดระวังเรื่องราว ความผิดใจระหว่างเพื่อน หรืออาจสูญเสียมิตรก็ได้ และหากเป็นนกแสกบินมาเกาะรั้วบ้าน ก็ควรระวังอันตรายที่จะมาสู่ตัวสมาชิกในบ้านได้ สิบเอ็ด หนู ถึงแม้ว่าหนูนั้นจะเป็นสัตว์ไม่พึงประสงค์และมีมากมายตามบ้านมีทุกหลังในบ้าน และทั้งเป็นนำโรคพาหนะมาให้ที่เป็นอันตรายเข้ามาในบ้าน และยังทำให้บ้านเสียหายอีก แต่หนูก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความสมบูรณ์ มักถูกเชื่อมโยงกับความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะถ้าหนูเข้ามาในบ้านแล้ว ไม่ทำความเสียหายใดๆ แต่ถ้ามีหนูวิ่งวุ่นวาย อาจเป็นลางเตือนให้ตรวจสอบทรัพย์สิน หรือปัญหาภายในบ้าน สิบสอง มดดำ หากอยู่อาศัยในบ้านมานาน แล้วมีคนย้ายเข้ามาอยู่ไหม พร้อมกับเจอเส้นทางมดดำเดินอยู่ ในบ้านนั้นเป็นทางไม่หยุด หรือเดินลอดรั้วบ้านเข้ามาเป็นแถว โบราณท่านบอกว่าให้ระวังผู้ที่ย้ายเข้ามาอยู่ไหม แต่หากเจอมดดำเยอะๆ อาจจะเป็นเพราะว่ามีรังของแมลงอยู่ใต้ดิน ไม่ว่าจะเป็นรังปลวก หรือรังแมลงอื่นๆใกล้เคียง สิบสาม แมงมุม แมงมุมเป็นสัตว์ที่คนไทยเชื่อว่าเกี่ยวกับความสำเร็จหากความพยายาม โดยเฉพาะหากพบแมงมุมชักใยในบ้าน เชื่อว่าจะมีโชคดีเกี่ยวกับการงานและการเงิน ถ้าเจอแมงมุมในบ้าน หลายคนอาจจะรีบตีหรือกวดยักษ์ใหญ่ออกให้หมด แต่ความเชื่อห้ามปัดยักษ์ใหญ่ออกทิ้งทันที เพราะจะถือว่าขัดโชคขัดลาภ สิบสี่ ตั๊กแตน โบราณท่านว่าเจอตั๊กแตนอยู่ในบ้าน จะมีคนนอกมาอยู่มายุยงให้แตกคอกัน แต่ความเป็นจริงแล้ว ตั๊กแตนเป็นสัตว์สะอาด จะเติบโตได้ก็ต่อเมื่อวางไข่ในน้ำสะอาด หากพื้นที่ละแวกบ้านมีตั๊กแตน แสดงว่าสภาพอากาศรอบๆบ้านยังสดชื่น สิบห้า จิ้งจก แน่นอนว่าจิ้งจกถือเป็นสัตว์ที่เกี่ยวข้องกับการเตือนล่วงหน้าหลายๆอย่าง ถ้าได้ยินเสียงจิ้งจกร้องในบ้าน เชื่อกันว่าอาจมีเรื่องสำคัญกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าจิ้งจกตกลงมาตรงหน้า ถือว่าเป็นลางร้ายที่ควรระมัดระวังแต่ถ้าจะมองในแง่บวก จิ้งจกก็อาจเป็นตัวแทนของความเปลี่ยนแปลงที่ดี สิบหก ตุ๊กแก หนึ่งในสัตว์ที่ไม่มีใครอยากจะเจอในบ้าน คงหนีไม่พ้น ตุ๊กแกนอกจากหน้าตาที่ไม่ค่อยน่ามองแล้ว ถ้าเจอตุ๊กแกร้องตอนกลางวัน ตามความเชื่อจะถือว่ามีเหตุร้าย เพราะปกติแล้วตุ๊กแกจะร้องเฉพาะกลางคืนเท่านั้น ถ้าเจอตอนกลางวัน ไม่ว่าจะร้องกี่ครั้ง ก็เป็นลางไม่ดีทั้งนั้น อาจเกิดเหตุอะไรในบ้าน หรือกับสมาชิกในครอบครัว ส่วนความหมายในแง่ดี ถ้าได้ยินตุ๊กแกร้องเกินแปดครั้งขึ้นไป จะนำโชคลาภ นำความรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา สิบเจ็ด จิ้งเหลน จิ้งเหลนนั้นก็มีมากมายตามบ้าน วิ่งทั่วไป แต่จิ้งเหลนนั้นเขาจะชอบมาขโมยเศษเนื้อ บางทีก็คาบของเล็กๆน้อยๆ ที่มันเข้าใจผิดว่าเป็นอาหารออกไป ดังนั้นหากเจอจิ้งเหลนเข้าบ้าน คนโบราณท่านจึงบอกว่ามีโอกาสที่จะเสียทรัพย์ หรือสูญเสียโชคลาภได้ สิบแปด แมลงเม่า แมลงเม่าเป็นสัตว์มักปรากฏตัวในช่วงฤดูฝน โดยแมลงเม่า เป็นปลวกที่อยู่ในช่วงสืบพันธุ์ และพวกมันจะบินตามแสงไฟเข้ามาในบ้าน ตามความเชื่อไทย แมลงเม่าบินเข้าบ้าน หมายถึงการเปลี่ยนแปลง อาจหมายถึงโชคดี โอกาสใหม่ หรืออาจเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เช่น การเริ่มต้นงานใหม่ หรือการโยกย้ายบ้าน สิบเก้า ปวก ปวกเป็นสัตว์ที่มีทั้งความเชื่อที่ดีและไม่ดี คนไทยเชื่อว่าปวกขึ้นบ้านอาจหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของเจ้าของบ้าน แต่ในทางกลับกัน หากปวกทำลายโครงสร้างบ้าน อาจหมายถึงปัญหาในบ้าน ต้องรีบแก้ไข ยี่สิบ หมา ปัจจุบันหมาเป็นสัตว์ที่มีราคาสูง ไม่ค่อยพบเจอตามป่าตามเขาได้ง่ายๆ หากเหมือนในอดีตแล้ว ดังนั้น โอกาสที่จะพบเจอยากมาก แต่อย่างไรก็ตาม เจอหมาตัวเป็นๆวิ่งเข้าบ้าน โบราณท่านว่าจะได้โชค และหากตั้งรูปปั้นหมาไว้ในบ้าน ก็ยังช่วยเสริมสิริมงคลในบ้านอีกด้วย ยี่สิบเอ็ด ปู หากใครอยู่บ้านที่ใกล้ทะเล หรืออยู่ริมตลิ่ง โอกาสที่จะพบเห็นปูเข้าบ้านนั้น ก็เป็นไปได้มาก โดยหากปูเดินตามพื้นบ้าน หมายถึงความโชคดี ส่งผลดีต่อคนในบ้าน ดังนั้นหากเจอปูในบ้าน ก็ระวังอย่าเผลอไปเหยียบ หรือขับรถทับ ควรนำปูไปปล่อยที่เหมาะสมจะดีกว่า ยี่สิบสอง หิ่งห้อย หิ่งห้อยนั้นเป็นแมลงที่สวยงาม สามารถเปล่งแสงสีเหลืองสว่างไสวได้ หากดูโดยผิวเผินแล้วหิ่งห้อยอาจเป็นความหมายที่เป็นมงคล แต่จริงๆแล้วหากเจอหิ่งห้อยเข้าบ้านแล้ว หายไปก็ควร ระวัง ให้ระมัดระวังตัว เพราะอาจจะมีคนมาหลอกลวงได้ ควรทำจิตใจให้เข้มแข็งหนักแน่นเข้าไว้ เมื่อเจอหิ่งห้อยเข้าบ้าน ยี่สิบสาม ผีเสื้อ แม้ว่าผีเสื้อจะเป็นแมลงที่สวยงาม แต่ตามความเชื่อของคนโบราณ หากเจอผีเสื้อเข้าบ้าน ก็มีความหมายในทางที่ดีและไม่ดีเช่นกัน โดยหากเจอผีเสื้อบินเข้าบ้าน แล้วบินวนเวียนไปมา ควรระวังเพื่อนร่วมงานให้ดี และหากผีเสื้อบินเข้ามาตอมดอกไม้ ควรระวังเรื่องการเดินทาง แต่นอกจากความหมายที่ไม่ดีแล้ว ก็ยังมีเรื่องราวดีๆอยู่บ้าง โดยหากบินเข้าบ้านแล้วเกาะอยู่นิ่งๆ แปลว่าจะสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับคนในบ้านนั่นเอง ยี่สิบสี่ ผึ้ง หากบ้านไหนมีต้นไม้ใหญ่ หรือมีพื้นที่กว้างๆรอบบ้าน แล้วมีผึ้งมาทำรัง ถือว่าเป็นสิริมงคล เป็นอย่างยิ่ง ช่วยให้คนในบ้านมีโชคลาภและปราศจากความทุกข์ โดยจะต้องเป็นผึ้งที่มาทำรัง โดยธรรมชาติเท่านั้น ไม่ใช่ผึ้งที่นำมาเลี้ยงเพื่อความโชคดี โดยผึ้งที่มาทำรังใหญ่ ใหญ่มากเท่าใด ก็จะช่วยเพิ่มโชคลาภให้กับความร่ำรวยมากขึ้นเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ควรระมัดระวัง เพราะผึ้งนั้นก็ถือว่าเป็นสัตว์มีพิษ ถึงจะไม่ร้ายแรงก็ตาม ยี่สิบห้า แมลงปอ สำหรับบ้านไหนที่เจอแมลงปอบินเข้าบ้าน ขอให้ดีใจไว้เลย เพราะถือว่าความหมายในเชิงบวกโดยเฉพาะ โดยคนไทยเชื่อว่ามีข่าวดีหรือโอกาสใหม่เข้ามา โดยเฉพาะในเรื่องการงาน การเดินทาง และความรัก นอกจากนี้ แมลงปอยังเป็นตัวแทนของความสงบสุขและการเปลี่ยนแปลงที่ราบรื่น ถ้าเจอแมลงปอเกาะอยู่ในบ้านหมายความว่ากำลังจะได้รับโชคดีจากความพยายามที่ผ่านมา ยี่สิบหก แตน นอกจากผึ้งแล้ว แตนก็เป็นสัตว์อีกหนึ่งชีวิต หรือช่วยส่งเสริมความมงคล และความร่ำรวยให้กับผู้อยู่อาศัยในบ้าน โดยหากมีแตนมาทำรังในบ้าน ยิ่งรังใหญ่ก็ช่วยเสริมความร่ำรวยได้เป็นอย่างดี แต่ไม่ควรไปตีหรือเผาทำลายรังแตนโดยเด็ดขาด เพราะอาจเป็นอันตรายและให้ระวังลูกหลาน ถึงแม้มันจะให้โชคลาภ แต่ในตัวของแตนนั้นก็มีพิษ ถือว่าร้ายแรงเลยทีเดียว ยี่สิบเจ็ด แมลงทับ แมลงทับหรือ แมลงปีกแข็งตัวเขียวๆ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็น แมลงทับถือเป็นแมลงที่หาได้ยากไม่เจอง่ายนัก ส่วนใหญ่จะเจอตามภาคกลาง ภาคเหนือ และภาคอีสาน เป็นแมลงปีกแข็ง มีสีสันสะดุดตาสวยงาม นำปีกมาใช้งานได้ในด้านต่างๆ ทั้งเครื่องประดับตกแต่งเสื้อผ้า ในด้านความเชื่อแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและความสุข คนไทยเชื่อว่าหากแมลงทับบินเข้าบ้าน หมายถึงจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตแน่นอน ยี่สิบแปด เต่าทอง แมลงเต่าทองเป็นตัวแทนของความรักและความโชคดี เชื่อกันว่าหากพบแมลงเต่าทองในบ้าน คนในบ้านจะมีความสุขสมหวัง ในเรื่องของความรัก ถ้าแมลงเต่าทองบินมาเกาะตัว อย่าตีหรือทำร้ายเด็ดขาด ไม่เช่นนั้น ความโชคดีจะไม่เป็นจริง ถ้าเป็นคนโสด เจอแมลงเต่าทองมาเกาะ ขอให้ดีใจไว้เลย เพราะเชื่อว่าจะได้แต่งงานในไม่ช้า ยี่สิบเก้า วัว วัวนั้นเป็นสัตว์ที่หลายบ้านก็เลี้ยงไว้ หลายคนอาจจะคิดว่าวัวนั้นมันจะโชคดีตรงไหน วัวก็เป็นสัตว์ธรรมดาทั่วไป สำหรับใครอาศัยอยู่ในบ้าน ตามชนบทหรือในไร่ก็มีโอกาสเจอวัวทุกวัน ในพื้นที่ได้มากขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม โดยหลักความเชื่อแล้ว หากมีวัวเข้ามากินหญ้าในบ้าน โดยที่บ้านเหล่านั้นไม่เคยมีวัว และแถบนั้นไม่มีวัวเลย อยู่ดีๆก็มีวัวมาจากไหน ไม่รู้เข้ามาในบ้าน ควรระวังปัญหาเกี่ยวกับการทำงาน อาจเกิดการเข้าใจผิดกับเจ้านาย หรือมีความเห็นไม่ตรงกันได้ พูดง่ายๆก็คือ คุณจะมีปัญหาเรื่องงานนั่นเอง สามสิบ ตัวแลน ตัวแลนหรือตัวตะกวด เป็นสัตว์ในตระกูลเดียว เพราะเป็นสัตว์คุ้มครองใกล้สูญพันธุ์ ถ้าเจอตัวแลนเข้าบ้าน ตามความเชื่อถือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนา หากพบในบ้านเชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านการเงินและการงาน นี่ก็คือความเชื่อของสัตว์สามสิบชนิด ตามความเชื่อของคนไทยโบราณ ที่บอกต่อและเล่าสู่ลูกหลานฟังมาจนถึงปัจจุบันนี้ บางครั้งมันก็เกิดขึ้นจริง บางครั้งมันก็ไม่เกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม เราฟังไว้ไม่เสียหาย